แหลกมากไม่ไหว ผมจะแคสให้ได้
เอา
ล่าหมอ
พี่ตู้ขโมยฮอแม่งเลยไหม
ล่าหมอ เออขโมยฮอดิ
พี่ตู้เอา พี่ตู้ พี่ตู้
เออนี่ไง
ผมมาช่วยหมอผมมาช่วยหมอผมมาช่วยหมอ
อ่าช่วยหมอก็หลบครับ
ช่วยหมอ ได้ครับได้ครับนั่นนะ
เอ้ยมึงยิงมันดิมึงยิงมันดิคิม
ผมช่วยหมอเขาเอ้า
ไม่มีปืน
เขาเขาให้อันนั้นแล้วนี่คุณ
ก็หมอไปเลยครับ ก็หมอไปเลย
หมอไปเลย
กูมีหอตำรวจ กูมีหอ ใครเอาผมขึ้นมาดิ
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
กูไม่มีน้ำแผ่นกูขับหอ
จะเจอไหนจะเจอไหนจะเจอไหนตู้จะเจอไหน
กูอยู่บนหอ กูอยู่บนหอ
ตำรวจจะไม่มีน้ำแผ่นบ้า
ไม่มีน้ำแผ่นครับผม
ไอ้มึงมึงมาเอาศพแน่มึงไปไล่มึงไล่รับศพได้ปะไล่รับศพทุกคนที่ห่ออยู่
ไอ้ฟิล์มอ่ะไอ้ฟิล์มมันมีศพอยู่
ไม่กูอยู่เลเวลเก่ากูไม่มีน้ำแผ่นขับหอไม่ได้
เลเวลได้ป่ะศพ
ไปเลเวลเก่า
เลเวลเก่านะพี่เอ๊ะสองจุดศูนย์
อยู่ตรง
ตู้เล็กนะ
อยู่ตรงสะพานเนี่ยอยู่อยู่ตรงรางรถไฟเนี่ยกูบินอยู่แต่กู
รางรถไฟตู้เล็ก
ลงได้แต่กูขับหอไม่ได้
ระวังมันชนฮอมึงพังนะเว้ย
ไอ้ตู้
ให้โกขับไม่ไรโกไม่นำแผ่นนี่
ไม่ไอ้โกมันขับเอาคนขับเป็นอ่ะ
คนขับเก่งดิ
วิ่ง
ไอ้เหี้ยมิ้นท์อ่ะตำรวจเก่าแต่มันมีน้ำแผ่นป่ะไม่รู้วะ
ใหญ่ปะ
คนดำน้ำขับเป็นทุกคนอ่ะ
กูไปเอาศพ
เร็ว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 เอาศพมาให้กูกูอยู่บนกูอยู่บนฮอเนี่ย กูบินกูบินฮอกูบินฮอไม่ได้กูไม่มีน้ำแพด
ใครขับเป็นอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเริ่มน้ำปะ
กู
เหมือนเหมือน
เหมือนเรือดำน้ำเลยพี่แต่ใครมีน้ำแผ่นอ่ะ
น้ำแผ่นเออใครใครทำเป็นวัดเลยไอ้ไปไปมึงอ่ะไป
เปลี่ยนปุ่มแล้วอ่ะมันก็
กูมีพี่ไอโลบอกไอโลมี
เออมึงบอกให้ลงมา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 
ไอโลไปเลย
เอาศพให้ที่ตรงไหนตู้เล็กนะกูอยู่ตู้เล็กนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูส่งจีให้เดี๋ยวกูส่งจีให้
ต้องนั่งไปกับมันด้วยอ่ะ
มีมีฟิล์มด้วยอ่ะไอฟิล์มมันรู้ยังอ่ะ
ไม่
มามาพี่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 มามามาผมอยากนั่ง
เอาเอา
ไม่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 ไอ้ไปมึงไม่ต้องนั่งถ้ามึงไม่มีศพไม่ต้องมานั่ง
มึงต้องมานี่มึงให้เพื่อนคนอื่นมึงอยู่ไหน
กูอยู่บนฮอเนี่ยกูส่งจีให้ไอ้ฟิล์มแล้ว
กูด้วยกูมีศพศพเหมือนกัน
กูส่ง จีให้ฟิล์มแล้ว
สองคนนะ
นาตู้พี่เคไปไหน
กูต้องไปแล้วไปเดินออกมา
ไม่มึงเห็นฮอกูไหมเนี่ย
เห็นมันมันบัมฮอเลยนะเว้ย
อยู่ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยไอ้ไอ้แจ๊บอยู่อยู่ขวามือมึงขวามือ
ขวามือมึง
ขวามือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บินอยู่บินอยู่ซ้าย
กูไม่มีน้ำแบบกูหมุนกู
บินบินบินอยู่บินอยู่
ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตู้ไอ้ตู้มันรอล็อกฮออยู่ข้างล่าง
เหมือนน้ำเหี้ยเลย
ไปไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นเลยป่ะ
ไปไม่ได้กูบอกว่ากูไม่มีน้ำแผดมึงฟังกูกูไม่มี
ตำรวจ
จอดตรงนั้นแหละให้โลขับไป
มากู
แม่ไอ้ตู้ลองคลิกซ้ายไอ้ตู้ลองคลิกซ้ายค้างได้ปะ มันมันมันจะนี่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มาเอาเอาศพมาเอาศพมา ไอ้โลมาขับโล กูไปด้วยเอาศพไม้กูเอาศพไม้กูเอาศพไม้กู
มารับมารับศพที่มีสองศพเลยตรงในเมืองเข้ามาในเมืองหน่อยขับเข้าในเมืองหน่อย
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวฮอมามาบัม
ส่งจีให้คิมหน่อย
ไอเจนเอาอะไรไง
เร็วๆเดี๋ยวมันล็อกฮอ
ไอเจนขับเองเลย
ขับดิขับดิ
ขับขึ้นไป
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวฮอมันมา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมิ้นอยู่ไหนวะ
เร็ว
ไม่
เร็ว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 
คนนึง
ไอ้แบร์ไป
ไป
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวฮอมันมาบัม
ไป
กูมีสองศพ
ไป
มารับ
เฮ้ยขึ้นไปก่อน
กูแบกกลางอากาศ
พี่ส่งส่งจีให้ตู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ
ตู้ตู้ตู้มารับพี่หน่อย
ไอ้มึงมึงไปเฉี่ยวฮอมันนี่กูจะเอากับฮอมัน
มาฮอมาตู้ตู้
ไปไปไปไกลไปไกลไอ้แบร์ไปไกลไม่ไอ้แบร์ไปไกลดิ
มันอยู่บนตู้ตู้เล็กอ่ะมันบัมฮอ
ตู้ตู้ตู้มารับมารับศพในเมืองหน่อยส่งจีไปแล้ว
คุณเอาส่งจีให้ผมหน่อยผมจะเอากลุ่มใหญ่ไปครบ
ไอ้แบร์เห็นตรงจีไอ้แบร์เห็นตรงจีพี่ปะแบร์เห็นตรงจีพี่ปะ
อ่าเห็นพี่เห็น
มึงไปหาพี่เหนียวดิไปเอาศพจากพี่เหนียวอีกสองศพไอ้ตูล่า
ไม่หันทางไปถูกปะจีที่ชนะปะ
แต่กันแล้ววะ
ไอไอฟรีก็มีศพมึงนะเว้ยลองลองลองขับ
ตู้มารับในเมืองหน่อยตรงนี้ส่งไป
กำลังไปพี่แล้วพี่ขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวเรายิงแม่งบนฮอนี่แหละบึ้มไฟดูดไอ้เหี้ย
มีรถด้วยดิ
พี่ก็ให้คนคนของพี่ขึ้นมาก็ได้ใครก็ได้คนนึง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาเอาศพสองศพ
ไอ้แม่ขับไปน้อง
มาถูกมาพี่ไม่ใช่มาพี่ปะ
เออเมเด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 แบกิว
กำลังไปกลุ่มใหญ่
กำลังขับฮอไป
ตู้บอกให้มาจบเอ้ยมามาจอดตรงจบปูนกันได้นะห้องโล่งๆจบปูนข้างล่าง
ไปไป
สองกองข้างล่าง
ตรงสองกองล่างอ่ะรางน้ำอ่ะไอ้แบร์ตรงปูนสองกองรางน้ำอ่ะ
รู้เรื่องพี่
ไอ้แบร์มึงต้องบินต่ำๆมึงต้องบินต่ำๆมันถึงจะเร็ว
ไอ้ตอนในล็อกน่าจะแค้นนะตรงเมื่อกี้
เอ้ใครแคสนะ
ไอ้ล็อก
โอเคไอ้ล็อกแม่งแคสแคสบ่อยอย่างวะ
มันยืนค้างอ่ะน่าจะแค้นตัวค้างอ่ะ
ไอ แบล่าเหยื่อไอแบล่าเหยื่อ
เอ้ใครอยู่รถพี่เหนียวมั้งวะ
ใครโดนหออุ้มวะ
ทำไมวะ
มันจะขอจีพี่
ไม่มามาจบปูนสองกองมาจบปูนสองกองรางน้ำ
กองรางน้ำกู
กำลังไปเฮลิคอปเตอร์กำลังไป
ไหนอ่ะ
ถึงแล้วพี่สอง
ถึงยัง
นี่ไงนี่ไง
ลงลงมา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 
ไอแบลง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 ไอแบลงไม่เป็น
ปีนปีนปีน
เหี้ย
มาฝั่งนี้พี่มึงไปจอดตรงไหนแล้ว
ไปคุณนุช
ไอพี่อยู่ไหนพี่
พี่จบปูน
มามามาเอาเอาเอาพลทหารขึ้นเปเลย
เนี่ยพลทหารไปแล้ว
เอาพลทหารเอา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 ขึ้นเปขึ้นฮอมาเลยเร็วๆ
ไหนอ่ะเร็วเร็วเร็วด่วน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 
ไอเซอร์ไอเซอร์น้อง
กัปตันแบ็คคิวจะขึ้นแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เซอร์ขับเซอร์ขับรถไปเลยเซอร์
เขาทักมาถามว่าสามทุ่มได้ไหมเขาจะไปคุยกับบาวตี้ให้คือเราสะดวกแค่ว่าสามทุ่มอ่ะ
โอ้โหแล้ว
ได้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 
เออฝากด้วยน้อง
ได้พี่เราไปไหนพี่บอกว่า
เดี๋ยวกูรอกูรอ
ไปหากลุ่มใหญ่ไปหาทหาร
เออไปเลย
ไป
ไปไปเอาพลทหารขึ้นไป
มุ่งไปแล้วใช่ปะกูจะได้ไม่ไป
ไอ้แบบมึงขับวนรอบเมืองเลย
ไปพี่
ตำรวจมันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ทางอากาศหรือทางบกอ่ะ
เอากูอยากรวมบ้านนี้เดี๋ยวเขาออกตัวแล้วเอากูอยากรวมบ้าน
บ้านรวมบ้านโอ้
จอดจอดราคาบ้านยังได้ตู้ใครขับเนี่ยไอ้แบงค์ขับเป็นปะเนี่ย
เย็นนี้เป็นชิลมากหมอแบก
มึงอย่าขับออกออกทะเลนะ ออกทะเลก็เหมือนตกน้ำนะขับบนถนนเนี่ยตามถนนเนี่ย
เห็นปะ
สี่ศพอยู่บนฮอมึงฟังกูอีกศพหนึ่งอยู่
ยังมีธงไทยด้วยมีข้าวเอ้ยมีข้าวด้วยนะ
ไอฟิไอฟิอุ้มศพหนึ่งเหรอ
หมอหมอแม่งร้องเลยอ่ะหมอตอนหมอโดนกูยิงอ่ะหมอบอกว่าเจ้าฮอหมอไปไหน มึงด่าไม่ยากนะคิมดิ
ของนะพร้อมแล้วเว้ย
ไม่เดี๋ยวหลังจากนี้เอาขึ้นฮอสี่ศพเลยนะโอเคปะเดี๋ยวเอาฮอไปซ่อนเราเอาขึ้นฮอสี่ศพเลย
ได้เลียก่อนในกาลาดยังได้ เนี่ยแล้วถ้าหมอ
ไอแฮปดักแชทดิตำรวจอย่าเผาฮอ
หมอก่อนว่าห้ามเผาด้วย
บอกตำรวจห้ามเผาฮอใช้อยู่ใช่
เขาวิทย์หรือเปล่าพี่
ไปเติมกระสุนหน่อยพี่กระสุนเหลือหกสิบนัด
ตำรวจใช่ไหมพี่ไม่ใช่หมอใช่ไหม
ใช่ตำรวจมันมีกฎห้ามห้ามห้ามอุ้มศพบนหอป่าวะไม่มีใช่ปะเฮ้ยมึงเช็คกฎให้หน่อยดิศพมันขึ้นหอได้ปะ
ได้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 
ได้ได้ได้ไปไปไปเลยแต่ห้ามห้ามขับห้ามห้ามขับทางน้ำพอไอ้แบร์ขับทางน้ำก็เหมือนตกน้ำแล้วขับเนี่ยตามเขาตามถนนเนี่ยฮอมีน้ำมันหมดด้วยเหรอวะ
มันเหลือประมาณกี่นาทีนะพี่
ไม่รู้ว่าไม่ได้นับเลยเหลือกี่นาทีวะเนี่ย
มึงมึงลากไปเหอะไอ้เหี้ยถ้ามันมามันก็ต้องแลกปืนกับเราอ่ะมึงคิดดูดิปืนสี่กระบอกอ่ะ
สี่บอกอ่ะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วใครทำหนึ่งไอ้ทันนะมึงไอ้ได้แบร์ล่วงอ่ะ
พี่เหนียวต้องผมยิงไม่ได้นะ
พี่
ต้องต้องพี่ยิงนะ
แต่ว่ายังเหลือเคสที่ต้องอุ้มอยู่นะเดี๋ยวไอ้ไปเอาศพ
ทำไมวะ
ไอ้แฮปมึงต้องยิงนะไอ้แฮปมึงต้องยิงนะ
ของพี่เห็นเป็นแบบของพี่เห็นเป็นแบบโหมด sniper อะ
เคสที่ฟิล์มอีกเคสนึงดิ
เนี่ยกำลังไปเอา
ผมมันซูมเข้าอ่ะพี่
เออ
อะไรนะ
นั่นแหละมึงต้องยิงจากนั้นแหละต้องแลกกันอ่ะต้องมีแลกกันอ่ะ
เหมือนมุมมองที่หนึ่งพี่ไปเหมือนผมใช่ปะ
มึงบอกมึงทวิตบอกตำรวจยังว่าอย่าเผาฮอ
ยังเลยพี่
ทวิตดิ
ไอ้แบร์ขับเป็นจริงปะเนี่ย
พอได้พี่พอได้
ถ้ากูขับกูพามึงอย่ามึงกูพามึงอย่างซิ่งอ่ะกูบอกเลยกูซิ่งจัดเลยฮอกูขับโคตรเก่งอ่ะสมัยโนอากูเคยฝึกมา
ระวังแบน้อง เสียงดีกว่า
ไอแบร์กำลังไต่ความสูงไอแบร์กำลังไต่ความสูง ไอแบร์น้ำมันจะ ระวังน้ำมันหมดไว้น้ำมันหมดหอตกนะ ดูน้ำมัน
โอเคพี่ประมาณเลยครึ่งมาแล้วอ่ะต่ำกว่าครึ่ง
หาหาที่จอดแล้วเติมน้ำมันหาที่จอดแล้วเติมน้ำมัน ฮอตกฮอไม่ดังติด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 ลมจะตกมึงไปจอดริมริมขวา
ตกปลาปะตกปลาปะ
ขวาขวาขวาแบร์ขับไปขวา ขวามึงเห็นตรง airdrop ปะ airdrop ข้างหน้ามึงอะ airdrop ที่ airdrop ตกอะ
อ่ะฮะ
เออไปจอดตรงนั้นแล้วเติมน้ำมัน มีถังบ้านในตัว
น้ำมันหมดพี่ในถังอ่ะ
ผมมีผมมี
จอดซ้ายซ้ายซ้ายแบร์ซ้าย
ไปพี่พยายามลง
เล่นนอกเมืองให้ได้บ้านนะผมว่า
ลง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 แบร์ลงเลยลงลงเลยลงเลย
เลยเลยทะเลเลยทะเล
เลย ลงเลยไอ้เหี้ย กูดูจากการจอดละเมื่อกี้ไม่ไหวจัด
เฮ้ยฮะไอ้
ไอ้แบร์แบร์มึงจอดแรงเกินแบร์
ไฟมีศพใช่ปะ
ไอ้แบร์บอก
ไหวไหวนะโอเคนะ
ไหวชิว
แฮปมึงขับได้ไหมขับเป็นปะ
ยังขับเป็นปะ
พี่
จะจะจะเล่นอาร์เอ็กใช่ไหม
เอ้ยไอ้แฮปบอกขับเป็นเอาดิ เฮ้ยแบร์แบร์
เฮ้ย
แบร์
ไอ้เหี้ยแบร์
จะให้ไปเซ็ตรอเปล่า
ไอ้แบร์เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
พี่สอนออยู่
เช็คพอยต์เป็นบ้านก็ได้ปะหรือว่าจะออกไปล่ากันแล้วอ่ะ
ไม่น่าล่าป่ะมันมาเติมของกันเติมเซ็ต
มึงมึง
รบกวนอย่างไรบ้านชนหลังบ้านประตูรั้วให้แตกหน่อยนะ
ตรงซ้ายใช่ไหมพี่
อันนี้ก็ได้เอาให้ได้อ่ะไว้เลยอ่ะไอ้แฮปลองขับ
ถามว่า
บ้าง
ฮอนั้นหมอหรือตำรวจของใครสภาถามว่าของใคร
ฮอฮอหมอฮอตำรวจฮอตำรวจ police เลย ลงดิแบร์
ไอ้แฮปขับได้ปะ
ได้พี่ได้
เออเดี๋ยวให้แฮปขับเลยลองเลยลองเลยเฮ้ยล็อกปะเนี่ยลองลอง test ก่อนดิ
โอเคไม่ล็อกนะ เติมน้ำมันได้พี่เติมน้ำมันได้เติมน้ำมันได้
มาเดี๋ยวกูจะยิงให้อะแบบ sniper อะ
เดี๋ยวมันเนาะ
พี่ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ขึ้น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  ขึ้น
โอ้ขึ้นดิเฮ้ยเร็ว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 
ที่ชนหลังบ้านเลยนะรั้วหลังบ้าน
ขึ้น
ไปเลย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 
เฮียเฮียเล่นหนังวะเนี่ย
ตำรวจ
ไอ้เฮียเมื่อกี้อย่างกันในหนังไอ้สัตว์ตำรวจชนเกือบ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 เกม
กูแล้วเนี่ย
ตำรวจชนฮอ ช่ำๆเลยป่ะแฮป
ช่ำๆเลยพี่
อย่าบินต่ำนะมันสอยมึงตกเลยนะ
หายตอนไหนวะเนี้ยหายตอนเท่าไหร่วะ
หายตอนไหนไม่รู้แต่ตอนนี้
ไม่มึงมึงมึงขึ้นเขาหลุดตำรวจคันนี้ให้ได้ให้มันไม่ให้ spot มึงอะ เอาแบบไม่ spot มึงอะ
เนี่ยข้ามเขาไปหลายๆเขามันก็
ข้ามเขาไปอะจบแล้วมันไกล
โกโก้กลัว
อย่าให้ฮอมา
เอ้ยชนชนรั้วให้แล้วนะ
เจโรวกวก
ทางเข้าบ้าน
โอ้โหพอดีจัดอะเมื่อกี้เนี่ยเกือบแล้วมึงไอ้แบร์
มันมันมันจอดอันนี้
คิวอยู่บ้านตำรวจมันกำลัง reset กัน
ไม่แต่โดนฮอได้มันคันนึงแต่หลุดหมดละ
ไอ้ไอ้พวกรถอะ
ไอ้มึงคอยบอกแล้วกันว่าตูมใหญ่มึงอยู่ไหนอะคอยถ้ามึงย้ายจุดมึงบอกด้วยนะไม่มันถ้าย้ายอะ
มันน่าจะ spot ว่าฮอเข้าตรงเนี้ย ออกหลุดให้ได้แล้วออกขวาอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
เนี่ยตรงยาวเนี่ยไปทางบ้านเห็นหน้าเลย
พี่พี่มันเป็นน้ำนะข้างหน้าเป็นน้ำนะ
ข้างหน้าเป็นตาเป็นน้ำนะออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
เบิกรถให้พวกคนไม่ไม่มีรถอ่ะมัน
รีบรวมบ้านนะเดี๋ยว
บินต่ำๆสิแฮปมึงบินสูงเกินมึงขับเป็นจริงปะเนี่ย
เป็นจริงพี่
มึงต้องบินต่ำๆฮอมันจะเร็ว
ดีดี
ไปเลยเนี่ยเออเห็นปะความเร็วดิสองห้าแล้วเนี่ย
น้ำมันเติมไปแล้วใช่ป่ะพี่แฮป
เติมแล้วพี่เอ้ยเติมแล้วครับ
เต็มถังเลยปะ
ไปเลยขับขับไปเลยเนี่ย จะขับจะขับทางน้ำพอ ขับตามจะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไอเคหลังอย่างนี้มึงอุ้มไปเลยนะเดี๋ยวกูขึ้นฮอรัวๆเลยกูกูกูปรับไปฮอดีกว่า
ตอนนี้นะครับยังไม่พบผู้ต้องหาเลย
มึงปล่อยมึงปล่อยแบร์ไปลงนี่ดิบนตึกสูงๆไอ้ครับตึกตึกสูงที่สุดในเมืองอ่ะ
ได้เลยพี่
ตึกสูงอะตึกสูงไอ้เนี่ยตึกสูงกอเลียสอะ กลางเมืองอะเนาะ
ไอ้กอเลส ผมไม่ไม่เคยไปกอเลส
ที่เราจุยสาวอะ
ฮะ
ไม้มันชนไว้ให้ไม่ได้วะน้อง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เข้า
เออว่ะถ้าสมมติเราเราเราขับเราเราขับพอเข้าตู้เราจะเราจะเป็นประวัติศาสตร์ของวอซิตี้ด้วย
กูมาอยู่กับพี่เคพี่ไป
เราจะเป็นประวัติศาสตร์ของวอซิตี้ด้วยที่เราทำ
มันบอกมันจะเอาให้พี่
อุ้มอุ้มหอ
สองเอศูนย์นะ
ที่เราเคลื่อนกลุ่มใหญ่ไปแลนแดงไหมหรือจะอยู่ตรงนี้
นั่นใช่ไหมพี่ตึกหน้าเราใช่ไหม
กลัวช่วยไปก็กลัวโดนเสิร์ฟกลุ่มใหญ่เข้ามาเนี่ย
เมตร ตึกตึก
เราไม่อยู่
ธนาคารอ่ะ
เวลาพี่ลวงไปเลย
มันอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เหลือกี่นาทีไม่รู้ว่าถ่วงถ่วงไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะ
ที่ธนาคารเหรอพี่
ไม่โดนไล่พี่
แล้วเราจะไปฮอเก็บไปตรงไหน
โดนไล่เหรอตรงไหน
ใครโดนพี่เพราะว่าผมยังไม่โดนนะหลุดหลุดหมดแล้วตอนเนี้ย
แล้วมึงบอกใครโดนไล่
ยังบอกว่ายังไม่โดนไล่พี่
ตึกซ้ายมือดิครับซ้ายมือ ตึกสูงสุดอยู่ซ้ายมือเห็นปะเมตรเมตรเมตรอะไรสักอย่าง
ถ้าเราพักเคนเหลืองไม่มีคนเห็นยังไงก็ไม่เห็นอยู่แล้วปะ ไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยแถวนี้ได้หลังคาไหนก็ได้
เนี่ยถ้าเราจอดบนหลังคาเนี่ยบนบนเนี่ย
ไม่มีใครเห็น
ช่วยมึงได้เนี่ย
แต่มันจะมีฮอมาหม่งปะพี่
ไม่มันจะเห็นว่ามันถ้าเราจอดเฉยๆไม่ขยับอ่ะมันไม่ได้สายตาหรือว่า ล่าสุดที่มันสปอตคือเมืองบนนี่ ไปแซนดี้ชอเต็มที่
เฮ้ยแต่กูกลัวฮอมันมาหม่งว่ะ
มันมันจะมีประมาณสามสี่ลำมาที่เหลือ
ตาเรามองเรามองไกลๆนะน้อง รอเลย
เอ้ยมันกดเคส
ไปหลอดตำรวจเต็มปะเนี่ย
เบอร์เบอร์อะไรนะพูดหน่อย
อ๋อพี่
อะไรนะรอหอ
พูดที่อะไรวะพี่เสียงขาด
ว่ามันล็อก
เบอร์เบอร์อะไรนะ
สามหกศูนย์หกหนึ่ง
สามหกศูนย์หกหนึ่งเบอร์ตัว
เรียวไทม์เขาโทรไปคุยกับมึงอ่ะเขาเหมือนอะไรวะเขาบอกว่ามัน
ฮอมาฮอมา
ฮอมา
ต้องไปขอสลับคู่อีกทีมึงลองไปคุยเขาดูดิ
สองลำนะ
แลกได้เวลาแลกฮอเฮ้ยมึงบอกกูฮอฮอไล่กูสามลำกูกำลังจะแลกกับมันไอแฮปต้องบินต่ำๆแฮปต้องบินต่ำๆบิน low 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 let's go กูพี่เหนียวกูพี่เหนียวไอแบกิวแล้วก็ไอแฮปกำลังแลกกับฮอเขาอยู่ขโมยฮอหน่วยงานมันโดนปรับเท่าไหร่วะ
เป็นแสน
ใช่
พี่ทำไมคิดถึงครับป่ะพี่
แฮปมึงทำได้ มึงบินมึงบินหลบตึกดิหลบตึกเอาดิ
ไม่รู้กี่นาทีเนี่ย
ได้พี่อยากแบบ action ใช่ไหม
เออขอฉาก action แบบพี่บิลลี่อ่ะเคยดูพี่บิลลี่ไหม
เคยพี่เคย
โอ้พี่
พี่เหนียวยิงพี่เหนียวยิง กูยิงกูยิงอยู่กูยิงอยู่
มุมหลังฝั่งนี้ไม่ได้
ฮอเวียดฮอมันเรามีฮอเวียดฮอ
เออแฮปตัวขับอ่ะแค่นั้นแหละ
ไปเลยมึงข้างล่างในเมืองเลย
อ๋อมันมีฮอไล่คันอื่นด้วยไล่ไล่รถไล่ไล่พวกนั้นด้วย
มึงนิ่งจัดแฮปเฮ้ยควายควายควายอย่าชนนะไอ้ควาย
เอานะแฮปเอานะ
น้องพี่กลัว
เอาพี่เอาเอา
เอานะเอาจัดเลย
เอาจัดเลย
ไอ้โกโก้กลัว
โอ้ยิงไม่ได้แม่งหลัง
เองมาชวนเอง
ยิงไม่ได้
ยิงไม่ได้มึงยิงไม่ได้เอ้ยมันอยู่บนหัวแล้วลำนึง
เดี๋ยวว่ามันหมุ่งแน่
ห่อห้าลำห่อห้าลำประกบพวกกู
อันนี้เมืองเหรอ
จะมุ่งนะมันจะมุ่งนะ
มันน่าจะ
มึงมึงขับมาโซนแถวบ้านได้ป่ะเดี๋ยวให้ขึ้นชั้นสามยิงช่วย
ไอ้ไอ้แฮปมึงเอ้ยมันจะกระเด็นมันจะกระเด็นเกี่ยวขับขับผ่านบ้านบอกไอ้เพื่อนบอกบอกไอ้เพื่อนลำแรก
เออมึงเห็นศพเลยมึงเห็นศพเลยศพเด่นเด่น
ไอ้แฮปมึงขับขับผ่านบ้านแฮปขับผ่านบ้านขับผ่านบ้าน
ได้เลยพี่ได้เลย
ขับผ่านบ้าน
ห้าลำ
มึงฟังกูเอาปืนทั้งหมดไปยืนอยู่ดาดฟ้าแล้วเตรียมยิงฮอมัน เอาปืนทั้งหมดไปยืนอยู่ดาดฟ้าแล้วเตรียมยิงฮอมัน กูจะผ่านบ้านแล้วแฮปบินต่ำตามอีกตามอีกแต่เพื่อนยิงไม่ถึงตามอีก
จะเห็นวะ
นี่ไงมึงได้เห็นแล้วก็อยู่หน้าบ้านเนี่ย
พวกมึงถึงยัง ต้องบินโฉบอีกรอบมึงเซตมึงเซตคนใหม่มึงเซตคนใหม่ มันจะมง
จะมุ่งแล้ว
เออแฮมมันตึงอยู่
เกี่ยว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 แฮปบินสูงบินสูงบินสูง drop shot drop shot เหมือน เอฟ สิบสี่ อ่ะเหมือน เอฟ สิบสี่ อ่ะมองวิลิกอ่ะเคยดูไหม
ครับพี่ครับ
ยิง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  drop drop drop
ยังไม่เห็นว่ะ
มึงขับมึงขับมึงขับ
มันยิงยากมากเลยนะ
เตอร์อยู่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor มึงขับอยู่แฮป
ไอ้ไอ้มึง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 โปรยมึงโปรยมาหลังบ้านนี่กูอยู่หลังบ้านแล้ว
มึงรอมึงรอไม่มึงต้องยืนอยู่บนหลังคาบ้านกูจะขับ
ไม่ไหวกระโดดลงมาตรงบ้านนะ
ขึ้นดาดฟ้าบ้าน
ไม่ได้
ไหวไหวไอ้แฮปนิ่งจัดเลยไอ้แฮปนิ่งจัดเลยขับตึงจัดขับตึงกว่ารถอีก
กูอยู่กูอยู่ดาดฟ้าชั้นสาม
ขึ้นดาดฟ้านี่
แฮปมีตามอีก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 
โอ้โหเฮียอะไรน่ะเต็มเลย
หอมกูหอมกู
โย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 
แม่งมัน
เฮ้ยมันมันมงมัน
ต้องไปยืนดาดฟ้าไปขึ้นขึ้นดาดฟ้าช่วยยิงขึ้นดาดฟ้า
มันลุมตอม
แฮป drop แฮป drop
มีปืนขึ้นดาดฟ้า
แฮป drop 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 drop
ได้พี่ได้ได้ได้
drop drop
ไหนวะ
เฮ้ยข้างล่างขึ้นมาข้างล่างจะโมงข้างล่างจะโมง
ข้างล่างจะมงหลบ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 
ตามอีกตามอีกตามมาตามมาตามมา
ตามอีกตามอีก
ตามอีกตามอีก
ยิงถล่ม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 
อะไร
ขึ้นมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหามุมเดี๋ยวหามุมแป๊บไอ้แฮปหาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
แต่นั้นฮอมึงนี่หว่ากับยิงติด
โอ้ยเฮียชิบหายชิบหายเลย
หอหอหอไม่ตกหอไม่ตกแฮปยังได้อยู่กูโดนมงเต็มแรงแฮปขับขับขับ
จะซ่อมหน้าบ้านไหมจะซ่อมหน้าบ้านไหมจะซ่อมหน้าบ้านไหม
ซ่อมไม่ได้พี่ซ่อมไม่ได้เดี๋ยวมันมันล็อกฮอเดี๋ยวมันล็อกฮอ ไอ้แบร์ยิงดิแบร์ยิงยิง
ไม่ซ่อมอย่างนี้ปะล่ะซ่อมให้คนซ่อมลงคนเดียวสามคนไม่ต้องลง
สามคนไม่ลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งหลัก
โดนมาสับไปได้
หน้าบ้านเพื่อนกูเอ้ย
ไปกลับกลับกลับไปซ่อมหน้าบ้านกลับไปซ่อมหน้าบ้านแฮปกลับไปซ่อมหน้าบ้านเร็ว
ไอไอว่างนะไม่ไออะไอไม่อะ
ชิบหายแล้ว
กี่นาทีวะ
จอดหน้าบ้านเลยจอดหน้าบ้านซ่อมเลย
บ้านให้เขียนหน้าบ้านให้
ๆลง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 แรงลงแรงแกรก
ลงแล้ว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 
แฮปลงแฮปลงแฮปลงซ่อมแฮปซ่อมแฮปซ่อมโอ้โหอ่า
เลยหกนาทีเขาเลยหกนาทีเพื่อน
หอจะระเบิดหอจะระเบิด
ไอเปอร์อ่อนเปอร์อ่อนเปอร์
เอาศพเพื่อนศพเพื่อน
ไม่น่าลงเลย
ไฟไหม้อย่างงี้อุ้ม
ไม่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 ไปไม่มึงแยกศพดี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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อู้
โต้ช่วยโต้
ไอ้เหี้ยน่าจะให้แฮปขับไป
โกไปไหนวะไอ้โกไปไหนวะ
ขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นขึ้นแทนหน่อยขึ้นแทนหน่อยขึ้นแทนหน่อย
ตู้ไฟร้านพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยภารกิจ fail ภารกิจ fail
นาทีนะมึงเอา
กูใหญ่มันมาหน้าบ้านเปล่าเห็นกูใหญ่มาเต็มเลยใครขับรถมาหน้าบ้านเต็มเลย
กลุ่มใหญ่มันมาหน้าบ้านกลุ่มใหญ่มันมาหน้าบ้าน เพื่อน
มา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 
ขึ้นขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนคันไหนก็ได้ขึ้นก่อน
กลุ่มใหญ่มันมาหน้าบ้านมันมาเต็มเลย
ไฟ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 
ไปแล้วกูกลัว
เฮ้ยกูใหญ่มากูใหญ่มา
กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มันมามึงลงไปบวกดิมึงลงไปบวกลงไปช่วยหน่อยกลุ่มใหญ่มาหน้าบ้านมึงมาของก่อนของกูหมด
ท่านมันไฟใหญ่
อยู่ในบ้านไปเลยไปเลย
กลุ่มใหญ่มาหน้าบ้านกลุ่มใหญ่มาหน้าบ้านกลุ่มใหญ่มาหน้าบ้าน alert red alert
บนรถให้กำลังไปเพื่อนอันห้านาทีหาแล้วนะดีไว้
โอ้
เอาไว้ในโรงรถนะกูส่งหอยในโรงรถนะ
นี้ตำรวจเขาจะนั่นยังไงวะ
อย่าอย่าเอาศพไว้ในโรงรถ
ไหม
โอ้ยเหี้ยมันไล่
ตำรวจมันจะลงมาช่วยตำรวจมันจะลงมาช่วยอย่าเอาศพถือศพศพศพไปในมือไว้
ตู้ฝากฝากหน่อยฝากหน่อยกูจะไฟช่วยยิงกูจะยิงคนแดง
แต่กูไปเอาศพให้ศพนึงกูไปเอาให้ศพนึงกูไปเอาให้ศพนึง
ผมล็อกแล้วนะ
เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
ลองลองลอง
เปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กู
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
พี่ไปอุ้มอยู่กี่ศพ
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ศพเดียวศพ
พี่เอาศพมาให้พวกผมแล้วพี่กลับมาช่วยปะ
โดนลุมโดนลุมโดนลุมช่วยกู
ล่วง
บินถอยบินถอยออกมาบินถอยออกมา
ล่วง เล่นไป
มาเลยตู้
หน้าบ้านหน้าบ้านเราหน้าบ้านเราโดนหน้าบ้านเราโดน
นะกูล่วงนะหน้าบ้าน
ไอพี่ระวังมาเชแดงพี่มาเชแดง
เขาชุบเพื่อนดูเห็นเปล่า เขาชุบเพื่อนดูเห็น
หน้าบ้านเราโดนนะต้องออกก่อนนะต้องออกนะต้องออกก่อนนะ
หน้าบ้านเยอะนะเยอะมาก
ห่างห่างครับห่างห่างห่าง ออกได้ปะ
มาแต่งแล้วนะโห
หน้าบ้านเราโดนบวกบวกบวกกูมีศพในมือ
ได้ไหมศพในมือพี่ตู้อ่ะผมผมไม่เข้าบ้าน
ไม่กูโดนตำรวจไล่โดนหอไล่สิบลำสิบลำ
ไอ้เหี้ยสิบลำเออเดียว
แต่ไหวแต่ไหวกูคิดว่ากูน่าจะไหวเพราะกูขับ
ให้สวยหน่อยนะสวยหน่อย
ไอ้บ้านเราโดนนะ
ห่อช้าสุด
ไฟอยู่นะบ้านไฟอยู่นะ
หายแล้วของกูเดี๋ยวหายแล้วกลับไปช่วย
กลับไปเลยได้ป่ะเค
ยื้ออยู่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 
ประมาณสามนาทีนะให้ไปเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยขับไปแถวหน้าบ้านอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
คนไม่โดนเล่นเล่นเพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเพื่อนดึงสุดเลยตอนเนี้ยมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนไหว
ไหวไหวจัดเลยไหวจัดเลยเดี๋ยวกูจะกลับไปช่วยแล้ว
โอเคโอเค
รอกูรอกูหนีตำรวจก่อน
มึงเอาตำรวจไปเลยตู้
ตำรวจอยู่ตรงกูหมดเลย
ไหวไหวไหวมันจะหมดไหวไหว
มึงไล่ตำรวจไป
แล้วมันจะหมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ข้างหลังข้างหลัง
เหี้ย ไหวจัดเลย
กบจอกบจอกบจอไปดิไปไปรับเลยกบจอ
ได้กบได้กบข้างนอกให้ถ้ามันออกมา
กูหนีมันจัดเลยกูบอกตรงๆกูพูดตรงๆกูอาจจะโดนเคสคามือ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันสั่งออกนะการสั่งออกมึงปิดมึงปิดข้างหน้าดิใครใครพรมแดงที่ไม่ไล่ใครไปปิดข้างหน้าดิมันจะออกมันออกแน่
ขับฟูเหลี่ยมขับฟูเหลี่ยม ออกให้
ไปไปลง
กูหลุดกูหลุดตำรวจหมดเลยวัดฟัก
สับดิเจ๊เจ๊สับเลยเจ๊สับล็อกรถแล้ว
มาแต่งกูอยู่ไหนวะ
ยิงยิงร้อยหน่อยนะกูจะไปห่อ
หาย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  คามือ โดนจับไม่โดนจับเรื่องนึง
เฮ้ยใครมีห่อ
ผมโดนลงไล่ แอที
สิบนาทีแล้วอ่ะคิดว่าห่อสี่สองว่ะจำไม่ได้
ไอ้ไอ้เคสแรกยังไม่หายอีกเหรอ
ไม่รู้
หายหายแล้วนี่ไง
ทำไมกูมีห่อที่บ้านน่ะ
มีหอยห่อหนึ่ง
ป้าตู้ให้ห่อเลยป้าตรงเนี้ย
หน้าบ้านห่อเลยปะ
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
แป๊บแป๊บเอิงใจเย็นนะมึงเตรียมห่อมาให้ครบก่อนดิห่อขาด